คณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม บทที่สาม เวลา ตัวชี้วัดที่หนึ่ง เมื่อเรียนจบบทนี้แล้ว นักเรียนสามารถบอกเวลาเป็นนาฬิกาและนาทีได้
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้นะคะคุณครูจะขึ้นบทที่สามเรื่องเวลา บทที่สามเรื่องเวลานะคะ สิ่งที่นักเรียนเห็นในนี้คือ เขาเรียกว่า นาฬิกา อันนี้นาฬิกา โดยทั่วไปบ้านทุกหลังก็คงจะมีทุกบ้านคงจะมีนาฬิกาแบบนี้ใช่ไหมคะอาจจะเป็นรูปทรงอื่นสีอื่นแบบอื่นๆอันนี้ก็เรียกว่านาฬิกาแขวนผนัง ก็จะมีนาฬิกาอีกค่ะ นาฬิกาข้อมือ นะคะนาฬิกาข้อมือสำหรับดูเวลา สำหรับพกพานาฬิกาที่เขาจับเวลานะคะหรือหรือหรือ นี่ปัจจุบันนี้ ไม่ดูนาฬิกาเขาใช้ดูจากโทรศัพท์ทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นสิ่ง ที่สามารถบอกเวลาได้เราดูเพื่อบอกเวลานะคะดูเพื่อบอกเวลานะคะ ค่ะเมื่อกี้คุณครูก็บอกเรื่อง นาฬิกาไปแล้วนะคะคุณครูยังไม่ได้พูดอีกเรื่องหนึ่งคือนาฬิกามันมีทั้งแบบ ตัวเลขตัวเลขที่เป็นเข็มแบบนี้นะคะนาฬิกาแบบเข็มนะคะแล้วก็นาฬิกาที่เป็นแบบดิจิตอลนะคะเราเรียกว่าดิจิตอลแต่เขียนว่าดิจิทัลนะคะเรียนภาษาไทยไปด้วยค่ะก็คือนาฬิกาที่มันเป็นตัวเลขบอกตัวเลขเลยนะคะเหมือนในหน้าปัด โทรศัพท์ของเราเหมือนนาฬิกาที่เป็น เราไปดูนาฬิกาจับเวลาตามสนามกีฬาอย่างนี้เป็นต้นนะคะคือนาฬิกาแบบดิจิตอลแต่ตอนนี้คุณครูจะสอนเรื่องนาฬิกาที่เป็นแบบเรามาเรียนรู้เรื่องนาฬิกาที่เป็นแบบตัวเลขแบบนี้ก่อนที่เป็นเข็มนาฬิกานะคะ นะคะโดยทั่วไปแล้วนะคะเราจะพูดถึงเวลา นะคะอยู่สองช่วงเวลาด้วยกันนะคะสองช่วงเวลาคือกลางวันและกลางคืน กลางวันและกลางคืนนะคะ กลางวันนี้ก็จะมีสัญลักษณ์ คือรูปดวงอาทิตย์ใช่ไหมคะ กลางคืนก็คือรูปพระจันทร์นะคะทีนี้นักเรียนมาดูว่า หน้าปัดของครูตอนนี้นะคะดูนะคะว่าการนับกลางวันกลางคืนนับช่วงเวลาไหนนะคะ กลางวันนะคะก็จะเริ่มตั้งแต่นะคะ ในตอนเช้านะคะคือเข็มสั้นชี้เลขหกเข็มยาวชี้เลขสิบสองเวลาหกนาฬิกา หกนาฬิกาหรือหกโมงเช้านะคะ รอบมานะคะหนึ่งรอบนาฬิกานี่เท่ากับ หนึ่งรอบนาฬิกาคือ หกนาฬิกาจนถึงสิบแปดนาฬิกานะคะ สิบสองชั่วโมงนะคะ หกโมงเช้าถึงหกโมงเย็นพูดง่ายๆคือหกโมงเช้าถึงหกโมงเย็นเป็นเวลากลางวันนะคะหกโมงเช้าเนี่ยจนถึงหกโมงเย็นนี้นะคะรอบนึงเนี่ย หกโมงเจ็ดโมงแปดโมงเก้าโมงสิบโมงสิบเอ็ดโมงสิบสองโมงคือเที่ยง สิบสามโมงหรือบ่ายโมงนะคะสิบสามนาฬิกาสิบสี่นาฬิกาสิบห้านาฬิกาสิบหกนาฬิกาสิบเจ็ดนาฬิกาและสิบแปดนาฬิกา วนมาอีกรอบหนึ่งคือ ช่วงเวลากลางวันค่ะ ทีนี้หลังจาก สิบแปดนาฬิกาหรือหกโมงเย็นแล้วนะคะ เริ่มสิบแปดนาฬิกาหนึ่งนาทีนี้ไล่มาแล้วนะคะ ไล่มาตามนี้นะคะก็จะเป็นเวลา กลางคืน หนึ่งทุ่ม นะคะตั้งแต่หกโมงเย็นมานะคะ หกโมงเย็นบ้านเราเรียกว่าหนึ่งทุ่มสองทุ่มสามทุ่มไปเรื่อยๆจนถึงหกโมงเช้าของอีกวันหนึ่งอันนั้นเวลากลางคืนนะคะเรามีแบ่งเป็นสองช่วงคือกลางวันตั้งแต่หกโมงเช้าถึงหกโมงเย็นนะคะหกโมงเช้าวนมาหนึ่งรอบหกโมงเย็นนี่คือกลางวันต่อมาหลังหกโมงเย็นจนมาถึงหกโมงเช้าของอีกวันใหม่ก็จะเป็นกลางคืนค่ะอันนี้พูดคร่าวๆเรื่องกลางวันและกลางคืนทบทวนอีกรอบนะคะ ทบทวนโดยที่คุณครูจะหมุนนาฬิกาอ่าอันนี้หกโมงเช้านะคะอันนี้เอากลางวันก่อนนะคะหกโมงเช้า นักเรียนเห็นหกโมงเช้าใช่ไหมคะ เข็มนะคะเข็มนาฬิกาจะหมุนไปเรื่อยๆเรื่อยๆหนึ่งรอบ ก็จะกลับมาที่ นะคะหมุนไปเรื่อยๆเรื่อยๆตอนนี้กี่โมงแล้วนะคะนักเรียนก็จะดู หมุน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 หนึ่งรอบ สิบสองชั่วโมงนะคะจากหกโมงเช้าเป็นหกโมงเย็นอย่างนี้นะคะเป็นต้นนะคะเข็มก็จะตรงนะคะ เข็มสั้นชี้เลขหกเข็มยาวชี้เลขสิบสองถ้าในตอนเช้าคือหกนาฬิกาหรือหกโมงเช้านะคะ อันนี้คือหกโมงเช้าต่อไปหกโมงเย็นก็จะหมุนอีกหนึ่งรอบในหลักการเดียวกันคือการใช้เวลาหมุนนะคะ ค่ะจากนี้นะคะเราก็มาดูอีกว่า เมื่อกี้เราเรียนไปแล้วว่า กลางวันกลางคืนทีนี้เรามาดูเลยว่าในช่องของนาฬิกาของเราเนี่ยนะคะนาฬิกานะคะนักเรียน นาฬิกาแบ่งตัวเลขทั้งหมดมีแค่สิบสอง แต่ในหนึ่งวันเรามียี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะ หนึ่งวันมียี่สิบสี่ชั่วโมงแต่ในหน้าปัดนาฬิกามีแค่สิบสองชั่วโมงเองนะคะนักเรียนลองนับ หนึ่งช่องใหญ่นะคะจากเลขสิบสองมาหาเลขหนึ่งนี่คือหนึ่งชั่วโมงนะคะหนึ่งช่องใหญ่ของของเข็มสั้นนะคะอ่ะคุณครูลืมอธิบายว่า หน้าปัดนาฬิกาจะนอกจากมีตัวเลขแล้วจะมีเข็มนะคะเข็มสั้นนะคะเข็มสั้นบอกชั่วโมง เข็มสั้นบอกเวลาเป็นชั่วโมง อันนี้เขาเรียกว่าเข็มยาวนะคะ เข็มยาวบอกเวลาเป็นนาที เข็มยาวบอกเวลาเป็นนาทีนะคะ ส่วนเข็มนี้เข็มวินาทีเราเราไม่เรียนนะคะ เอาแค่เข็มหลักๆสองเข็มก็คือเข็มสั้นบอกเวลาเป็นชั่วโมง เข็มยาวบอกเวลาเป็นนาที เพราะฉะนั้นเมื่อเข็มสั้นชี้ไปที่ช่องไหน เคลื่อนที่ระหว่างหนึ่งช่องจากช่องสิบสองไปช่องเลขหนึ่ง ช่องเลขสิบสองไปช่องเลขหนึ่ง แสดงว่าเข็มสั้นใช้เวลาในการเดินทางหนึ่งชั่วโมงนะคะ จะบอกเวลาว่าหนึ่งชั่วโมง ส่วนเข็มยาวนะคะ เข็มยาวนี้นะคะ จะบอกนาทีนะคะ และในช่องเล็กๆนี่นะคะ ก็จะมีบอกนาทีนะคะ หนึ่งนาที สองนาที สามนาที สี่นาที และห้านาที นักเรียนสังเกตเห็นไหมคะว่าหนึ่งนาทีก็ขีดหนึ่งเส้นนะคะ แล้วเมื่อเวลาสมมุติว่าตอนนี้เวลา เข็มสั้นชี้เลขหก เข็มยาวชี้เลขสิบสอง เป็นเวลาตอนเช้าก่อนนะคะ เวลาหกนาฬิกา หกนาฬิกา ทีนี้หกนาฬิกาแล้วนะคะ หกนาฬิกาแล้ว หกนาฬิกาต่อมา เข็มยาวเคลื่อนที่มาหนึ่งช่อง เข็มยาวเคลื่อนที่มาหนึ่งช่อง เมื่อกี้เราหกนาฬิกา เข็มยาวเคลื่อนที่มาหนึ่งช่องแสดงว่าเคลื่อนไปเท่าไหร่คะ หนึ่งนาที ก็เท่ากับหกนาฬิกาหนึ่งนาที อ่ะ เคลื่อนอีกหนึ่งช่องค่ะ หนึ่งขีดเล็กๆนะคะ สองนาที คุณครูพูดผิดว่าหนึ่งช่องเป็นหนึ่งขีดค่ะ สามนาที สี่นาที และห้านาที อ้าว ทำมาชี้ตรงนี้ล่ะ ตรงไหมคะ อ่ะ ลองดูตรงไหมคะ อ่ะ ตรงไม่ตรง ค่ะ ทีนี้เข็ม เข็มสั้นชี้เลขหก เข็มยาวชี้เลขหนึ่งนะคะ แต่ว่าเรานับขีดมาหนึ่งขีดนะคะ หนึ่งขีดคือหนึ่งนาที สองนาที สามนาที สี่นาที ห้านาที ก็เท่ากับหกนาฬิกาห้านาทีค่ะ ถ้ามันเคลื่อนไปเรื่อยๆล่ะ อ่ะ เคลื่อนไปอีก อ่ะ เคลื่อนไปอีกนะคะ เคลื่อนมานี้ก็เป็นหกนาฬิกากับสิบนาทีนะคะ แต่ละช่องนี้จะเป็นห้านาทีนะคะ ถ้า ถ้าเข็มยาวนะคะ ช่องหนึ่งห้านาที ขีดละหนึ่งนาทีนะคะ ห้าบวกห้าก็เป็นสิบค่ะ สิบนาที ต่อมาเคลื่อนมาอีก สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้านะคะ อันนี้คือหกนาฬิกาสิบห้านาที คุณครูจะเคลื่อนอีกนะคะ เคลื่อนทีละห้า ห้านาทีไปเลย หกนาฬิกายี่สิบนาที อ่ะ เห็นไหมคะ หกนาฬิกายี่สิบห้านาที หกนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะเคลื่อนมาเลขนี้แล้ว หกนาฬิกาสามสิบนาทีตรงไหมนะนักเรียนดูดีๆนะคะเอาให้ตรง หกนาฬิกาสามสิบนาที ทีนี้นักเรียนจะสังเกตว่า จากตอนห้านาทีสิบนาทีเข็มสั้นเราชี้ที่เลขหกนะคะชี้ที่เลขหกตรงแต่พอเคลื่อนมาระยะตั้งแต่หกนาฬิกา ครูย้อนกลับไปใหม่ว่าตั้งแต่หกนาฬิกายี่สิบนาทีนี่เริ่มมีการเคลื่อนที่ของเข็มสั้นนะคะเมื่อหกนาฬิกาสามสิบนาทีเข็มสั้นก็เคลื่อนไปอีกแล้วพร้อมที่จะเดินเพราะว่ามันผ่านมาครึ่งชั่วโมงแล้ว มันก็จะเดินทางต่อนะคะ เข็มสั้นจะเดินทางเหมือนกันนะคะ ทีนี้ตอนนี้หกนาฬิกาสามสิบนาทีเราจะเรียกว่าหกโมงครึ่งนะคะหกโมงเช้าหกโมงครึ่งนะคะผ่านมาแล้วครึ่งชั่วโมงก็จะเดินทางนะคะเข็มจะเดินทางต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆไปอีกสามสิบห้า สี่สิบนะคะหกนาฬิกาสี่สิบ หกนาฬิกาสี่สิบห้านาที หกนาฬิกาห้าสิบนาที หกนาฬิกาห้าสิบห้านาทีอ่ะนักเรียนสังเกตเข็มสั้นตามไปด้วย เข็มสั้นนะคะสังเกตเข็มสั้นตามไปด้วยนะคะและสุดท้ายก็จะมาที่ หกนาฬิกาหกสิบนาทีไหม ไม่นะเราเรียกว่ามันมาเป็นที่เลขเจ็ดแล้วนะคะนักเรียนให้สังเกตว่าเข็มสั้นชี้เลขใดชี้ที่เลขเจ็ดเข็มยาวชี้เลขสิบสองก็จะเป็นเวลาตรงนะคือเจ็ดนาฬิกา ถ้าเข็ม สั้นชี้มาที่เลขแปดก็เป็นเวลา เลขแปดแล้วก็เข็มยาวชี้เลขสิบสองเป็นเวลาแปดนาฬิกา นะคะเข็มสั้นนี้เข็มยาวจะเป็นตัวกำหนดเข็มสั้นนะคะหมุนมาครบหนึ่งรอบนะคะเป็นหกสิบนาทีนะคะก็คือหนึ่งชั่วโมง เข็มสั้นก็จะเปลี่ยนมานะคะจากแปดเป็นเก้านะคะ จากเก้าเป็นสิบนาฬิกาไปเรื่อยๆนะสิบเอ็ดนาฬิกาและสุดท้ายสิบสองนาฬิกา นี่ พอมาถึงเวลาสิบสองนาฬิกานักเรียนสังเกตดูดีๆนะสิบสองนาฬิกา เข็มสั้นชี้เลขสิบสองเข็มยาวชี้เลขสิบสองทับกันพอดีเลยเป็นเวลาสิบสองนาฬิกาหรือที่เราเรียกว่าเที่ยงวันเที่ยงนะคะตอนเที่ยงแล้วค่ะ เนี่ยตอนเที่ยงได้มาครึ่งวันแล้วนะคะตอนนี้พระอาทิตย์แสงแดด ส่องตรงหัวเราพอดีเลยนะคะ ต่อมา หลังจากเที่ยงวันแล้วสิบสองนาฬิกาสิบสองบวกหนึ่งก็จะเป็นสิบสามนาฬิกานะคะเลื่อนมาเรื่อยๆสองบวกหนึ่งสังเกตเอาง่ายๆคือสิบสองบวกหนึ่งเป็นสิบสาม สิบสามนาฬิกาคือบ่ายโมง อ่า สองบวกสองเป็นเท่าไหร่คะสิบสองบวกสองเป็น สิบสี่นาฬิกาคือบ่ายสองโมงค่ะสิบสี่นาฬิกา ทีนี้สิบสองบวกสามเป็นสิบห้านาฬิกา สิบหกอ้าวไม่ตรงละอ่ะสิบหกนาฬิกานะคะนักเรียนเห็นไหมคะสิบหกนาฬิกาหรือสี่โมงเย็นนะคะสิบสองบวกสี่ต่อมาสิบสองบวกห้า เป็น สิบสองบวกห้าเป็น สิบเจ็ดนาฬิกาหรือห้าโมงเย็นนะคะสิบเจ็ดนาฬิกา สิบเจ็ดนาฬิกาหรือห้าโมงเย็นมีใครงงไหมคะตอนนี้ อย่าเพิ่งงงนะลองฝึกที่บ้านถ้าใครมีนาฬิกาแบบนี้นะคะ ต่อมาอ่าคุณครูบอกว่าจะหมดเวลา กลางวันละ สิบหกนาฬิกาแล้วไอ้สิบเจ็ดนาฬิกาแล้วหกบวกสิบสองเป็นสิบแปด สิบแปดนาฬิกาตรงนี้นะคะสิบแปดนาฬิกา หรือหกโมงเย็นนะคะหรือหกโมงเย็นตอนนี้ยังเป็นกลางวันอยู่พอดีอยู่นะคะเป็นกลางวันคือหกโมงเช้าถึงหกโมงเย็นสังเกตว่า เข็มนาฬิกาเข็มสั้นก็ชี้ที่เลขหกที่เลขเดิมเข็มยาวชี้เลขสิบสองเลขเดิม คือมันผ่านวนหน้าปัดมาหนึ่งรอบแล้วคือครึ่งวันนะคะสิบ หกนาฬิกาถึงสิบแปดนาฬิกานี่คือกลางวัน เมื่อไรที่เข็มยาวเคลื่อนมาเลขหนึ่งนะคะของเวลาสิบแปดนาฬิกาหนึ่งนาทีเริ่มเป็นกลางคืนแล้วค่ะเราจะนับเป็นกลางคืนแล้วนะคะบ้านเราเรียกว่ายามแลงค่ะแลงแล้ว อ่ามาเคลื่อนมาสิบแปดนาฬิกาห้านาที เริ่มเข้าแล้วนะคะสิบแปดนาฬิกาสิบนาที สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีสิบแปดนาฬิกา ยี่สิบสิบแปดนาฬิกายี่สิบเอ็ดอ่ะเริ่มเริ่มเริ่มดูสังเกตเข็มเข็มสั้นนะคะเข็มสั้นเริ่ม เข็มสั้นเริ่มที่จะเคลื่อนที่แล้วเหมือนกันสิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีหรือหกโมงเย็นครึ่งนะคะหกโมงครึ่ง สิบแปดนาฬิกาสามสิบห้า ไล่มาจนถึงสิบเก้านาฬิกาค่ะ คุณครูสั้นๆสิบเก้านาฬิกานะคะเห็นไหมคะหนึ่งทุ่มแล้วค่ะหนึ่งทุ่มนักเรียนรับประทานอาหารเย็นหรือยังคะบางบ้านก็รับประทานอาหารเย็นแล้วบางบ้านรับประทานตั้งแต่หกโมงเย็นแล้วนะคะ อ่า หนึ่งทุ่มนักเรียนทำอะไรหนึ่งทุ่มห้านาทีสิบนาที ยี่สิบนาทีสามสิบนาทีไปเรื่อยๆนี่นะคะทุ่มครึ่งค่ะทุ่มครึ่ง ทุ่มครึ่งก็คือ เท่าไหร่คะ สิบ เก้านาฬิกาก็คือสิบสองบวกเจ็ดนะคะสิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที สิบเก้านาฬิกาสี่สิบนาทีสิบเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีสิบเก้านาฬิกา ห้าสิบนาทีสิบเก้านาฬิกาห้าสิบห้าและ สองทุ่มค่ะสองทุ่มก็คือเขาเรียกยังไงล่ะสองทุ่มเราเรียกแต่สองทุ่มสองทุ่มก็คือสังเกตว่าเอาสิบสองมาบวกแปดเป็นยี่สิบเรียกว่ายี่สิบนาฬิกาหรือสองทุ่มนะคะตอนนี้นักเรียนบางคนเริ่มหาวนอนแล้วค่ะเพราะว่าจะเข้านอนแล้วนะคะ สองทุ่มจะมีข่าวในพระราชสำนัก ทุกวันทุกช่องสองทุ่มเป็นเวลาที่จะต้องถ่ายทอดข่าวในพระราชสำนักนักเรียนก็คงจะรู้นะคะต่อมา เมื่อสองทุ่มแล้วก็จะเป็นสามทุ่มที่เราเรียกกันง่ายๆติดปากว่าสามทุ่มสามทุ่มเรียกว่ายังไงอ่าเข็มสั้นจะชี้ที่เลขเก้าเข็มยาวชี้เลขสิบสองเหมือนกัน แต่เวลาที่เรียกก็คือเอาสิบสองมาบวกเก้า เก้าบวกสองเป็นยี่สิบเอ็ด เก้าบวกสิบสองเป็นยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะคะยี่สิบเอ็ดนาฬิกาเคลื่อนมาทีละช่องทีละช่องไปเรื่อยๆครบหกสิบนาทีก็จะเป็นยี่สิบสองนาฬิกา มาอีกหนึ่งชั่วโมงยี่สิบสามนาฬิกา และ อ้าวสังเกตไหมตรงนี้อ้าวงงไหมคะงงไหม เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะเอาให้ตรงๆงงไหม มันกลับมาเหมือนตอนเที่ยงเลย เหมือนสิบสองนาฬิกาเลยคือเข็มสั้นชี้เลขสิบสองเข็มยาวชี้เลขสิบสองเป็นเวลา ถ้าเป็นกลางวันคือเที่ยงตรงอันนี้ก็คือเที่ยงเหมือนกันค่ะแต่เป็นเที่ยงคืนหรือยี่สิบสี่นาฬิกา ยี่สิบสี่นาฬิกานะคะตอนนี้ยังเป็นยี่สิบสี่นาฬิกาอยู่ก็คือหกทุ่มบ้านเรานี่เองนะคะหกทุ่มหรือ บ้านเราพ่อแม่เราเรียกว่าเที่ยงคืนค่ะเที่ยงคืนค่ะ ต่อมานะคะ อันนี้เที่ยงคืน หรือยี่สิบสี่นาฬิกาหรือหกทุ่มบ้านเรา ถ้าเข็มยาวชี้เลขสิบสองเข็ม สั้นชี้เลขสิบสองทับกันแบบนี้นะคะจะเหมือนเวลาตอนกลางวันเที่ยงวัน ตอนนี้เราเป็นเที่ยงคืนทีนี้แต่ถ้า นะคะแต่ถ้าเมื่อใดที่เข็มยาวนะคะเคลื่อนมาหนึ่งช่องปุ๊บ ไม่ได้เป็นยี่สิบสี่นาฬิกาหนึ่งนาทีนะคะ จะเริ่มเป็นวันใหม่ค่ะคือศูนย์นาฬิกาค่ะ ศูนย์นาฬิกากับหนึ่งนาทีนะคะอย่างงงนะคะเอาใหม่นะคะใหม่อ้าว ถ้าเข็มยาวชี้เลขสิบสองเข็มสั้นชี้เลขสิบสองทับกันในเวลากลางคืนเรียกว่ายี่สิบสี่นาฬิกาหรือหกทุ่มแต่ถ้าเมื่อใดที่ครูบอกว่าเมื่อใดที่เข็มยาวเคลื่อนที่ไปปุ๊บเคลื่อนที่ตามเข็มนาฬิกาเขาเรียกว่าเคลื่อนที่ตามเข็มนาฬิกา เคลื่อนมาหนึ่งนาทีปุ๊บจะเป็นเวลาศูนย์นาฬิกาหนึ่งนาทีนะคะเพราะเริ่มวันใหม่แล้วเราไม่นับว่าเราไม่อ่านว่ายี่สิบสี่นาฬิกาหนึ่งนาที นะคะจะเป็นศูนย์นาฬิกาแต่บ้านเราก็ยังเรียกติดปากว่า หกทุ่ม หกทุ่มหนึ่งนาทีหกทุ่มหนึ่งนาทีอย่างนี้นะคะอันนี้คือภาษาภาษาที่เราใช้ทั่วไปภาษาพูดนะคะแต่ในภาษาที่เราจะเขียนภาษาราชการว่าศูนย์นาฬิกาหนึ่งนาทีเคลื่อนมาห้านาทีสิ ศูนย์นาฬิกาห้านาที ศูนย์นาฬิกาสิบนาที ศูนย์นาฬิกาสิบห้าไปเรื่อยๆนะคะศูนย์มาไล่มาทีละ ทีละช่องทีละห้านาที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 ไปเรื่อยๆจนมาถึงค่ะนี่ เช้าวันใหม่เห็นไหมคะเช้าวันใหม่หนึ่งนาฬิกา หนึ่งนาฬิกานะคะ ตีหนึ่งบ้านเรานั่นเองค่ะ หนึ่งนาฬิกา เคลื่อนไปอีกหกสิบนาทีละคะสองนาฬิกา ทีนี้นะคะ นาฬิกาก็หมุนไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะเมื่อกี้เราสองนาฬิกาหรือตีสองนะคะต่อมา เข็มสั้นชี้เลขสามเข็มยาวชี้เลขสิบสองเป็นเวลาสามนาฬิกาหรือตีสามเวลาก็จะเคลื่อนไปเรื่อยๆทีละช่องทีละช่องทีละช่องเป็นหนึ่งนาที สิบห้า สามนาฬิกาสิบห้านาทีสามนาฬิกายี่สิบนาทีอ่ะคุณครูเคลื่อนช่องละห้านะคะตอนนี้ครูเคลื่อนที่ช่องละห้าไปก่อน สามนาฬิกา ยี่สิบห้านาที นักเรียนนับไปด้วยนะคะสามนาฬิกา สามสิบนาทีหรือตีสามครึ่งนะคะหรือสามนาฬิกาครึ่งนี่นะคะ สามนาฬิกาสามสิบห้านาที นักเรียนที่อยู่ทางบ้านนับไปด้วยดูไปด้วยนะคะเคลื่อนช่องละห้านะคะนี่ถ้าเป็นช่องใหญ่นะคะจากเลขเจ็ดมาเลขแปดอีกห้านาทีก็จะเป็น สามนาฬิกาสี่สิบนาที สามนาฬิกาสี่สิบห้านาทีสามนาฬิกาห้าสิบห้านาที สามนาฬิกาห้าสิบก่อนอ่ะสามนาฬิกาห้าสิบนาทีสามนาฬิกาห้าสิบห้านาทีและ เข็มสั้นชี้เลขสี่เข็มยาวชี้เลขสิบสอง สี่นาฬิกาหรือตีสี่จะสว่างแล้วนะคะนักเรียนตื่นหรือยัง พ่อแม่บางคนอาจจะตื่นแล้วนะคะไปทำภารกิจตั้งแต่เช้าๆตีสี่ค่ะที่เราเรียกว่าตีสี่ มันเคลื่อนที่มาเรื่อยๆนะคะ หนึ่งช่องคือห้านาทีนะคะหนึ่งช่องตัวเลขนะคะห้านาทีห้านาทีไปเรื่อยๆอ้าว ตอนนี้เท่าไหร่แล้วคะอ่ะตอนนี้นักเรียนลองตอบสิสี่นาฬิกาเท่าไหร่คะ สี่นาฬิกายี่สิบห้านาที สี่นาฬิกาสามสิบนาที สี่นาฬิกา สี่สิบห้านาทีแบบนี้ค่ะ สี่นาฬิกาจากสี่นาฬิกาก็จะเป็น ห้านาฬิกา ห้านาฬิกาหรือเรียกว่าตีห้า ตีห้าเช้าหรือยัง เริ่มเช้าแล้ว เริ่มมีแสงแล้วนะคะ เริ่มตื่นแล้วนก เริ่มบินแล้วนะคะ นกเริ่มออกหากินแล้วสี่นาฬิกาบางคนเอ้ยห้านาฬิกาบางคนก็ยังไม่ตื่นค่ะก็เคลื่อนมาอีกค่ะห้านาฬิกาสิบนาทีสิบห้า ยี่สิบไปเรื่อยๆนะคะนักเรียนสังเกตว่าเมื่อไรที่เข็มนาฬิกามันเคลื่อนมาที่ นี่ปุ๊บนะคะมาอยู่ที่เลขหก ก็นับได้เลยห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบเป็นเวลาสามสิบนาทีนะคะเข็มสั้นก็จะเริ่มชี้เปลี่ยนทิศทางไปแล้วจะเดินต่อแล้วนะคะเข็มสั้นก็จะเดินทางไปต่อ เหมือนกัน ก็จะมาถึงเวลา อ้าว หกนาฬิกา หกนาฬิกาเราเรียกยังไง วนกลับมาในตอนกลางวันแล้วหกนาฬิกาหรือหกโมงเช้านะคะตอนนี้ จะเริ่มเวลากลางวันแล้วหกนาฬิกา ก็คือ หกโมงเช้านะคะ ถ้าหกนาฬิกาเคลื่อนที่มาหนึ่งปุ๊บเป็นหกนาฬิกาหนึ่งนาทีในเช้าแล้วนะคะ เช้าแล้วก็จะกลับวนไปที่เดิมคือหกนาฬิกาเจ็ดนาฬิกา แปดนาฬิกา เก้านาฬิกา สิบนาฬิกาไปเรื่อยๆนะคะจนครบ จนถึงสิบสองนาฬิกาก็จะเป็นเที่ยงวันนะคะนักเรียนจะสังเกตดูง่ายๆอย่างนี้นะคะ เที่ยงวันอ่า มันก็จะวนกลับมาอีกรอบหนึ่งคือทวนทบทวนก็คือ กลางวันจะเริ่มตั้งแต่หกนาฬิกาถึงสิบแปดนาฬิกานะคะหกนาฬิกาถึงสิบแปดนาฬิกาเป็นกลางวัน ส่วนกลางคืนนะคะก็จะเริ่มเวลาสิบแปดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาหนึ่งนาทีจนถึงหกนาฬิกานะคะก็จะเป็นกลาง วันไอ้กลางคืนค่ะครูขออภัยค่ะครูพูดผิดนะคะหกโมงเช้าจนถึงหกโมงเย็น หลังหกโมงเย็นจนถึงหกโมงเช้าจำง่ายๆอย่างนี้นะคะก็จะเป็นเวลากลางคืนเพราะฉะนั้น โลกของเราเนี่ยนะคะนับเวลาแค่กลางวันกลางคืนนะไม่มีเวลาอื่นนะคะ ในโลกมนุษย์เนี่ยมีกลางวันและกลางคืนนะคะ โดยใช้นาฬิกา ที่มีเลขแค่ถึงสิบสองเท่านั้นนะคะอันนี้แบบดูตัวเลขแบบเข็มนะคะทบทวนอีกรอบก็คือเข็มสั้นจะบอกเวลาเป็นชั่วโมงนะคะถ้าเข็มสั้นชี้เคลื่อนที่หนึ่งช่องนะคะเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมง เข็มยาวบอกเวลาเป็นนาทีถ้าเคลื่อนที่หนึ่งช่องเล็กในหนึ่งช่องเล็กอย่างนี้นะคะหนึ่งขีดเล็กๆก็เป็นหนึ่งนาทีแต่ถ้าเคลื่อนที่หนึ่งช่องใหญ่จากเลขสิบสองมาเลขหนึ่งนี่ก็คือห้านาทีนะคะห้านาทีจากเลขหนึ่งมาถึงเลขสองก็เป็นอีกห้านาทีนะคะอันนี้คือหลักการในการดูขั้นดูเวลานะคะในการดูเวลาแบบเข็มนะคะนักเรียนหลายคนอาจจะยังไม่เข้าใจ แต่ถ้าเรียนได้สัง ลองไปสังเกตแล้วก็ลอง มีนาฬิกาเก่าไหมลองมาหมุนดูนะคะนักเรียนดูตามช่องนะคะว่าหนึ่งช่องหนึ่งช่องอย่างนี้เขาเรียกว่าหนึ่งช่องใหญ่ของเข็มสั้นเป็นหนึ่งชั่วโมงหนึ่งช่องใหญ่ของเข็มยาวเป็นห้านาทีแต่หนึ่งช่องเล็กๆที่แบ่งขีดไว้ยังไงคะคือหนึ่งนาทีหนึ่งนาทีหนึ่งนาทีนักเรียนลอง ลองไปหมุนนาฬิกาลองสังเกตนาฬิกาอันนี้นาฬิกาแบบ เข็มนะคะ อันนี้เรื่องนาฬิกาแบบเข็มการดูนาฬิกาแบบเข็มส่วนนาฬิกาดิจิตอลหรือนาฬิกาแบบตัวเลขคุณครูจะสอนในชั่วโมงต่อไปสำหรับวันนี้นะคะให้นักเรียนทบทวนนะคะไปทบทวนหมุนนาฬิกา กลางวันและกลางคืนนะคะกลางวันและกลางคืน สำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็ได้มาแนะนำนักเรียนวิธีการดูเวลานะคะการอ่านเวลาบนหน้าปัดนาฬิกาแบบเข็มนะคะซึ่งเราเรียนรู้แค่สองเข็มก่อนก็คือเข็มชั่วโมงก็คือเข็มสั้นนะคะเข็มชั่วโมงเข็มนาทีก็คือเข็มยาวนะคะคุณครูทบทวนไปบ้างแล้วนะคะนักเรียนก็ลองไปทบทวนดูว่าเข็มสั้นมีหน้าที่บอกเวลาเป็นชั่วโมงมันนับไปยังไงเข็มยาวหน้าที่บอกเวลานับอย่างไรนะคะให้นักเรียนทบทวนถ้านักเรียนอยาก รู้อยาก อ่าอ่านจำนวนค่าตัวเลขค่านาฬิกาบนหน้าปัดนาฬิกาได้ถูกต้องเนี่ยนักเรียนต้องฝึกดูบ่อยๆนะคะพยายามดูแบบเข็มนาฬิกาแบบเข็มนะคะส่วนนาฬิกาดิจิตอลนี่มันดูง่ายนะคะ ถ้านักเรียนดูเป็นแล้วนักเรียนก็จะสามารถ ไม่ว่าจะเป็นเข็มที่มีสามเข็มสองเข็มนักเรียนก็จะสามารถดูค่าเวลาได้บนหน้าปัดนาฬิกาได้ถูกต้องค่ะ สำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็ฝากนะคะเดี๋ยวจะให้การบ้านนักเรียนไว้นะคะให้ฝากไป ทบทวนนะคะทบทวนโดยการทำการบ้านทบทวนโดยการดูนาฬิกาของจริงเลยนะคะดู นาฬิกาของจริงใช้จริงนะคะนักเรียนจะเข้าใจนะคะแล้วก็ ฝากให้นักเรียนดูแลสุขภาพนะคะดูแลสุขภาพของตัวเองแล้วก็ ฝึกอ่านฝึกเขียนเรียนรู้อยู่ที่บ้านนะคะสงสัยไม่เข้าใจอะไรสามารถสอบถามคุณครูได้ทันทีนะคะไม่ต้องในในช่วงระยะเวลาแบบนี้นะคะการเรียนรู้โดยการอยู่ที่บ้านโดยการสอบถามครูโดยตรงโดยการเรียนรู้ นอกจากที่คุณครูสอนแล้วนักเรียนสามารถไปสืบค้นการเรียนรู้ได้หลายช่องทางนะคะไม่ใช่เฉพาะคุณครูจุฬาภรณ์ที่สอนคุณครูท่านอื่นๆที่สอนใน YouTube ที่มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของเราเนี่ยนะคะเรื่องเวลาหรือเรื่องที่นักเรียนต้องการรู้นักเรียนสามารถไปสืบค้นดูได้นะคะเพื่อเป็นการเพิ่มพูนความรู้ในช่วงที่เรา เรียนรู้อยู่ที่บ้านกักตัวอยู่ที่บ้านหรือเราไปไหนในช่วงสถานการณ์นี้ยากลำบากก็ฝากให้นักเรียนดูแลสุขภาพนะคะ ให้แข็งแรงแล้วเราจะได้เจอกันในชั้นเรียนค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สำหรับคลิปนี้นะคะ คุณครูจุฬาภรณ์ คุณาวัฒนนันท์ต้องขอขอบพระคุณนายเสถียรลำพา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหมากเขียบ ที่ให้คำแนะนำปรึกษา การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ด้วยดีเสมอมาค่ะ ขอขอบพระคุณอีกครั้งค่ะ